มหาชนก ตอนคืนบัลลังก์ ลำดับนั้น ปุโรหิตจึงกล่าวกะเสนามาตย์เหล่านั้นว่า
พวกท่านอย่าวิตกเลย ควรจะปล่อยผุสรถไป เพราะพระราชาที่เชิญเสด็จมาได้ด้วยผุสรถเป็นผู้สามารถจะครองราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งสิ้น
เหล่าเสนามาตย์ต่างเห็นพร้อมกันแล้วให้เทียมม้าสี่ตัวมีสีดุจดอกกุมุทในราชรถอันเป็นมงคลตกแต่งเครื่องราชอันวิจิตร แล้วสั่งราชรถว่า
ผู้ใดมีบุญที่จะได้ครองราชสมบัติท่านจงไปสู่สำนักของผู้นั้น
แล้วปล่อยราชรถนั้นไป ลำดับนั้นราชรถก็ทำประทักษิณพระราชนิเวศแล้วขึ้นสู่ถนนใหญ่แล่นไปโดยเร็วทุกคนนึกหวังว่าผุสรถจะกลับคืนมา รถนั้นแล่นล่วงเลยเคหสถานของชนทั้งปวงไปออกทางประตูด้านตะวันออกบ่ายหน้าตรงไปอุทยาน ชนทั้งหลายเห็นราชรถแล่นไปโดยเร็วต่างก็บอกให้ตามราชรถนั้นกลับแต่ปุโรหิตห้ามไว้ รถเข้าไปสู่อุทยานทำประทักษิณแผ่นศิลามงคลแล้วหยุดอยู่เตรียมรับเสด็จขึ้นปุโรหิตเห็นพระมหาสัตว์บรรทม จึงกล่าวกับเหล่าอมาตย์ว่า
มีชายคนหนึ่งนอนอยู่บนแผ่นศิลาแต่ยังไม่รู้ว่าท่านผู้นั้นจะมีปัญญาสมควรแก่เศวตฉัตรหรือไม่ ถ้าเป็นคนกาลกันนีจะกลัวจะตกใจลุกขึ้นสะทกสะท้านแล้วหนีไป ท่านทั้งหลายจงประโคมดนตรีขึ้นทั้งหมดโดยเร็ว
ขณะนั้นเสียงของดนตรีเหล่านั้นได้เป็นเหมือนกึกก้องไปทั่วท้องสาครพระมหาสัตว์ตื่นบรรทมด้วยเสียงนั้น เปิดพระเศียรทอดพระเนตรเห็นมหาชนแล้วทรงดำริว่าเศวตฉัตรมาถึงเรา ดังนี้แล้วก็คลุมพระเศียรดังเดิมและพลิกพระองค์บรรทมข้างซ้าย ปุโรหิตเปิดพระบาทแห่งพระมหาสัตว์ตรวจดูพระลักษณ์แล้วกล่าวว่า
อย่าว่าแต่ทวีปหนึ่งนี้เท่านั้นเลย ท่านผู้นี้สามารถครองราชสมบัติในมหาทวีปทั้งสี่ได้
ลำดับนั้น พระมหาสัตว์พลิกพระองค์บรรทมข้างขวาทรงเปิดพระพักตร์อีกทอดพระเนตรมหาชน ปุโรหิตให้บริษัทถอยออกไปแล้วประคองอัญชลีถวายบังคมกราบทูล
ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพขอได้โปรดเสด็จลุกขึ้นเถิดราชสมบัติมาถึงพระองค์แล้ว
พระมหาสัตว์ตรัสถามปุโรหิตว่า
พระราชาของพวกท่านเสด็จไปไหน
ปุโรหิตกราบทูลว่า
เสด็จสวรรคต
จึงตรัสถามอีกว่า
พระราชโอรสหรือพระราชภาดาของพระราชาไม่มีหรือ
ปุโรหิตทูลว่า
ไม่มีพระเจ้าค่ะมีแต่พระราชธิดาองค์หนึ่ง
แล้วเสด็จลุกขึ้นประทับนั่งโดยบัลลังก์ณแผ่นมงคลศิลา
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วเราจะครองราชสมบัติ
เหล่าอมาตย์และปุโรหิตก็ถวายอภิเษกพระมหาสัตว์ณสถานที่นั้น พระมหาสัตว์นั้นได้ทรงพระนามว่ามหาชนกราช พระองค์เสด็จขึ้นสู่ราชรถอันประเสริฐเข้าพระนครด้วยสิริราชสมบัติอันสิริโสภาคใหญ่ขึ้นสู่พระราชนิเวศ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนไขข้อปริศนา